สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายการทำงานของระบบอัตโนมัตินะคะ ของ ramp แต่ละ ramp โดยคำสั่งของ blinking ของแต่ละตัวนะคะ พอกดสวิตช์ของตัวหนึ่ง กดสวิตช์พร้อมกันปุ๊บ ramp ที่หนึ่งค่ะ จะมีการกระพริบแค่ ศูนย์จุดห้า นะคะ ตามที่เราเซตไว้ ramp ที่สองค่ะ จะเป็น หนึ่ง หนึ่ง sec นะคะ ตามที่เราเซตไว้เหมือนกัน ramp ที่สามก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า นะคะ ที่เราเซตไว้เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นครั้งที่สองนะคะ ตัวที่สองก็คือ ตัว test นะคะ ก็จะเป็น ramp ที่หนึ่งนะคะ
ถ้าใช้ timer ง่ายดี
พอเรากดสวิตช์นี่ค่ะ ศูนย์จุดห้า ก็จะกระพริบแค่ ศูนย์จุดห้า นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ ก็จะ ramp ที่สองก็จะกระพริบแค่ หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ ramp ที่สามก็จะกระพริบแค่ หนึ่งจุดห้า นะคะ
ถ้าใช้ timer
นี่ค่ะ การทำงานก็จะแบ่งตามนี้นะคะ จะแบ่งตาม sec ที่
นี้สัญญาณ
มันจะกระพริบตาม sec เวลาที่เรากำหนดไว้นะคะ แต่ละตัว นี่ค่ะ การทำงานของตัวนี้ก็จะจบเพียงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ